สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูอิงก็จะมาแนะนำว่าคอนเสิร์ตปีนี้นะคะ กลุ่มดนตรีสำหรับเด็กเล็กมีการแสดงอะไรบ้างนะคะ ปีนี้ดนตรีสำหรับเด็กจะพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาตรงที่ว่าคอนเสิร์ตจะเป็นการแสดงเฉพาะเด็กเล็กอย่างเดียวเลย แล้วก็จุดเด่นก็คือเราจะให้เด็กเล็กได้ร้องเพลงในกลุ่มของเพลงไทยทั้งหมด 5 เพลงเลยที่เด็กเล็กจะได้ร่วมร้องในครั้งนี้นี้ก็จะมีเพลงแมงมุม เพลงช้าง เพลงเป็ด แล้วก็เพลงโยกเยก แล้วก็เพลงผู้ใหญ่ลีนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีความพิเศษตรงที่ว่าด้วยความที่เราเอาเพลงเด็กไทยให้เด็กๆร้อง เราก็เลยได้รวมกลุ่มของดนตรีไทยเนี่ยมาแสดงร่วมกับเด็กเล็กด้วยเพื่อเพิ่มความเป็นไทยมากขึ้น ด้วยความที่ปีนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเพลงไทยทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลุ่มขิมที่เป็นกลุ่มขิมเด็กมาใช้แสดงในกลุ่มของเด็กเล็กด้วยนะคะ ปีนี้การแสดงเนี่ยก็จะเป็นการแสดงเฉพาะสำหรับเด็กเล็กเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้ในการแสดงก็จะค่อนข้างเยอะกว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงการแสดงอย่างเต็มที่ค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปติดตามและให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ
ปิดตา แต่ยังคงได้ยิน ปิดหูก็ยังได้กลิ่น ปิดไฟก็เห็นด้วยจินตนาการอยาก ดูแลเธอใกล้ๆโอบกอดและเอาใจใส่ ไม่ให้ใครว้าเหว ได้เลย ชัดเจนที่รักที่พอเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่ว่างเปล่าที่เหงาเหมือนเงาที่เบลอเบลอ ชัดเจนที่รักที่โตเต็มใจ ไม่ใช่เป็นความรักที่แปลกๆมันเหินห่างๆอยากใกล้กันอยากชิดกันอยากพูดทุกวันฉันรักเธอ ชัดเจน